มาลุยนำสาวฝนจ้ะ
มาเด้อครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่จูงมือมาเบิ่งแล้วครับ เห็ดระโงกหมู่เหลืองครับ เป็นหมู่ใหญ่หมู่งามครับผม บาด เป็นไดล่ะสาวฝน
งามคัก คือเกิดพาฝนเนาะ เห็ดเนาะ เห็นบ่
เห็น
โอ้ย เสาร์นี้
ฝนตก ตกแต่คืนบ่
แต่หวานเด้ เห็นบ่ เอาหนัง เก็บสาวฝนเด้อพี่จ้ะ สุดยอดมาสร้างเนาะ
ครับ
ดอกแถบ่ สวัสดีจ้า สวัสดีวันที่ 19 มิถุนายน 68 จ้า มื้อนี้สาวฝนพาพี่พาน้องมาซอมเทิงภูสูงจ้า มาลุ้นมาชมกันว่าสิโชคสิหมานส่ำใดจ้า ไปจ้า ไปลุ้นนำกันเลยจ้า โอ้ย เสาร์นี้
ฝนตก ตกแต่คืนบ่
แต่หวานเด้ เห็นบ่ เอาหนัง คักแฮง คักแฮง
เห็ดระโงกครับผม สุดยอดเนาะ
ฝนก็ตกดีให้ ลิปสติกบัดนี้ นี่ก็จักสิได้ส่ำใดจ้ะ มืดฟ้ามืดฝนคือเก่า ผึ้งแดง
พี่ๆ ทางหน้าอีก
ใช่ล่ะ
ไปละ สวยงามปะ
สวยงาม
บาด เป็นไดล่ะสาวฝน
งามคัก คือเกิดพาฝนเนาะ เห็ดเนาะ เห็นบ่
เห็น สอดแต่สิบานแล้วมื้ออื่นนี่ คันบ่เห็นนี่เนาะ
จ้ะ
โอ้ ครับ ดอกงามไหมครับผม ข้างล่างเห็ดผึ้งแดงเอาได้อยู่
โอ้ย พี่น้อง
ใส่ล่ะ แม่นบ่
โอ้ย
โอ้ย
เกือบแล้วเจ้า เกือบได้บาน
ยังน้อยๆ แน่ๆ อยู่
นี่ โอ้ อยู่บ่
แม่นบ่ เอาทิ้ง เอาทิ้ง
เป็นเดือนแปลกๆ เอ้ย งามงาม
สาวฝน ส่งคือหรือบ่
คือแล้ว มาลุยนำสาวฝนจ้ะ
มาเด้อครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่จูงมือมาเบิ่งแล้วครับ เห็ดระโงกเหลืองครับ เป็นหมู่ใหญ่หมู่งามครับผม นี่ครับ
ใหญ่แบบคักเนาะ
เอฟซีทุกท่านทุกท่านซอยนับไปกับสาวฝนเด้อว่าอยู่นี่จักดอกหมู่นี่
แกงใหญ่เนาะ
แม่นครับ
แกงแซ่บจ้ะเนี่ย
เป็นระโงกเหลืองสวยๆงามๆ ตามหาให้ได้ลุ้นได้รับชมแล้วเนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ
ได้เบิ่งกันแล้วครับ ป่าธรรมชาติ สุดยอดครับผม
อู้ จะเป็นสายเนี่ยสาวฝนนี่
มือสั่นบ่
สั่น
ขออภัยด้วยครับ ตื่นเต้นเนาะ
ตื่นเต้น ตื่นเต้น
ครับ ตกมาปีนี้เทื่อแรกว่าสาวฝนที่คักปานนี้
ก็ต้องได้เก็บคักๆ ว่าแต่เพิ่นสิบ่ออกให้เก็บเนาะ
ครับ ยืนยันและก็การันตีได้เด้อครับ ว่าป่าธรรมชาติเบิ่งจากทางข้างนี่เนาะ
หกขนาด
หกขนาด โอ้ย ครับ นี่ครับ ดอกช้ำๆสวยๆงามๆครับผม ขอบพระคุณหลายๆเด้อครับผม ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเนาะสาวฝนเนาะ ครับ ซอยเป็นกำลังใจให้สาวฝนกับช่างกุ้งเด้อครับ คอยอยู่เคียงข้างอย่าถิ่มอย่าปาไปไสเด้อครับผม เพราะว่าการตามหาเห็ดนี่มาไกลเติบเนาะ
ไกลจัง
ครับ เอ้ย งามแฮง
ทั้งคู่บกอยู่จ้ะ แต่ว่าขึ้นอีกโซนหนึ่งเนาะ
แม่นครับผม
ผู้ใดบ่ฮู้ก็ อุ้ย นำผู้ถ่ายคลิปมานี่หลงป่าหลายคนเลยเด้อจ้ะ
<laughs>
ถ้าเพิ่นบ่แนะนำเด้อ
แม่นครับ อันตรายครับผม เพราะว่าถ้าเฮาย่างไปเรื่อยๆก็บ่ฮู้ว่าสิตกไสเนาะ
แม่น น่ะสาวฝนยังไปบ่สุด
ครับ ย่านโง่อวยบ่คืนมาทางเก่าเนาะสาวฝนเนาะ
เมื่อก่อนนี่ก็จนค่ำเนาะ
แม่น ผู้เพิ่นหลง ครับ เพราะว่าภูเพิ่นซ้อนกันเนาะ
ลางเทื่อคันเห็ดบ่เกิดบ่มีคนเด้จ้ะ จักสิถามไผนะช่างเนาะ
แต่มื้อนี้ก็เงียบเลยเนาะ
เงียบ
ครับ พอแล้วพาภูอิหยัง ภูเขมรบ่
ภูเขมร
ภูเขมรหรือหัวค่ำหยังเกาะ
จัก ถามสาวพอมานะ
แม่นครับ ผมขึ้นมาทางเก่าเด้อครับผม
ทางเก่า ทางเก่าที่เขาเที่ยวกันเนาะ
แม่นครับ แต่ว่ากกไม้หักเท่าทางหลีก <laughs> ทั้งทางทั้งอันนี้เนาะ จ้ะ ก็สิมาได้เก็บเห็ดครับผม งามเลยครับ
ทางเส้นนี้ก็ขี่ขึ้นมาสอดหัวคำขุมเนาะ
แม่นครับ การตามหาเห็ดนี่ ไปเรื่อยๆ ครับผม ไปเรื่อยๆ หาไม้มาเรื่อยๆ เพราะว่าไม้เก่าที่เคยได้เคยเก็บ ส่วนมากเพิ่น
บ่ออก
ออก เนาะ บ่ออก หรือว่าออกแต่ว่าห่างบ่สวยบ่งามปานใดครับ บ่เป็นหมู่เนาะสาวฝนเนาะ
จ้ะ แม่น
แล้วก็หายากก็เลยพาสาวฝนเลาะเรื่อยๆ ครับผม คันแม่นบ่ได้ก็คือเบิดมื้อซื่อๆ เนาะ
แม่น
<laughs> แต่ว่าพอแล้วครับผมนี่ ช่วงนี้ก็หน้าฝน ทางไปทางมาก็อันตรายนำเนาะ
ปลาลางก็ออกหลายอยู่เนาะ เฮาเก็บมื้อวานนี้เนาะ
แม่นครับ พอได้แกงอยู่เนาะ แต่ว่าต้องอาศัยการเดินย่างเนาะ
จ้ะ
ลางเทื่อไปพ้อก็ฟลุกแล้วเนาะสาวฝนเนาะ
ฟลุก หาน้ำคลองจ้ะ ปลาลาง
ครับผม
คลองเต็มดินทราย
จักแดดแน่ จักฝนครึ้มแน่ จักเป็นจั่งใดแน่เนาะ
นี่ละเห็ดเกิดบรรยากาศเนี่ย
เห็นบ่ บางหันถ่ายยังมืดๆ อยู่เด้ <laughs> พักแดดออก นี่ครับ อ่ะ ถือว่าบรรยากาศดีอยู่ดอกเนาะสาวฝนมื้อนี้เนาะ
ดีจ้ะ
ครับ มาตามลุ้นเบิ่งหมู่ต่อไปกับสาวฝนกับช่างกุ้งเด้อ ว่าสิโชคหมานส่ำใดครับ หมู่ต่อไปเนาะ
มาแล้ว
นี่ครับ งาม โอ้ย สวยงามครับผม
กำลังโผล่จ้ะ ตัวนี้โหกแดง ตัวนี้โหกส้ม นี่นะจ๊ะ เห็นสองมื้อแล้วเนาะ จังขึ้นเนาะ
แม่น
เห็ดนี่ มาถืกฝนฟ้าผ่าแน่จ้ะ
ฝนทางนี่ละ สิเป็นลายใดดอกทางมาก็ได้ <laughs> ก็สิขึ้นมาได้อยู่
ตัวนี้ก็เละเบิดแล้ว
เก็บสะอาดแน่เด้อครับผม ว่าทำความสะอาดยากเนาะสาวฝนเนาะ จ้ะ อ่ะ กบไว้ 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 ไข่หลายอยู่
มาพี่ ผู้นี่ขึ้นชื่อเห็ดระโงกกับผึ้งแดงเนาะ
แม่น
บอกเขาเนาะ นี่คือจะหมดขัน
ออกเลยก็ได้ คันทำความสะอาดยาก
หมดขัน คัก คักอีหลีอีหลอ
เห็ดสุดยอดแฮงเนาะ แม่นเห็ดระโงกบ่เฮ้ย
แม่น
บ่
เป็นไงถืกฝน
ดอกเพิ่นมุกแฮงเนาะ
แม่นจ้ะ
อุ้ย แผนกกินก็กินคักครับ กินจนแนมออกเลยว่าเห็ดระโงก อุ้ย เบิ่งไข่ สับๆๆ เลยเนาะ ฝีมือแฮง
แล้ว
กบไปนำเด้อ
จ้ะ
บัดหามันไล่มาเพิ่นขึ้นมาอีก
ขึ้นอีกนะ
แม่น เบิ่งแน่
ตาย
เบิ่งแน่
ตายเลย ตายเลย
เอาได้อยู่เลยนะ
ได้ แต่ว่าตัวนี้ดิ ได้อยู่
โอ้ย ดอก
โอ้ย ตัวนี้บ่ได้
บ่ อีหยังซั่นน่ะ
เห็ด
ฮะ
เห็ด
ทางหน้าหั่นดิ
เห็ดคือกัน
บ่ ไป ไปเบิ่งนำกัน ครับ พาย่างไปเลยเด้อครับผม มีจักดอก กำลังงะเลยนะเฮ้ย แม่นบ่
งะตัวมันสิมาหอดไกล
เนาะ
เลาะไปเรื่อยๆ จ้ะ
พอได้อยู่เนาะ ส่ำนี้เนาะ
ได้ โงกดง
เริ่มมีสีสันแล้วบ่ หลากหลายชนิดเนาะ
จ้ะ
บาด คักแล้วบ่สาวฝน
คักคัก
เอามาเลย ครับ อีกดอกหนึ่ง
มันสิเต็มตาเลยเด้ คิงๆ เลย
โอ้ย
บานเบิด
บานเบิด อยู่นี่เด้
นี่ ใหญ่
งามเนาะ
งามงามงาม มันใหญ่โพดใหญ่โพด
โอ้ย สาวฝน
โอ้ย สวยงาม สะอาด
อิหยังล่ะบัดนี้ คือเป็นสวดๆ อยู่
ไข่ห่านตัว
ขาวจั๊วะ เอามานะ
นำมาหั่นนะ โอ้ย หลาดฟาด อืด อืด โพดโพจ้า
เอา
จังได๋ล่ะสะ
เอาไปตำป่นอยู่บ่
ตำป่นจ้ะเพื่อน ใหม่ๆ
สาวฝนว่าอิหยังทางหน้า ทางข้างพุ้น
ค่ะ โอ้โห โอ้โห
เป็นได
สุดยอด ดีนะ บานใหม่ๆ ฟ้าคือฮ้องบึมๆ ครับ อย่าฟ้าวเด้อ ฝนเอ้ย เห็ดสิบานเบิด ส่ำนี้ก็บ่ทันเลย
มันไข่อยู่บ่
ไข่ก็ไว้เก็บมื้อใหม่เด้ โอ้ย เห็ดนี่ สุดยอดอีหลี
แมงบงเด้อ มือจับพอดีเลย ขนแมงบง มือขนแมงบง
ใช่ ออกเลยเนาะ เปื้อน เปื้อน
สาวฝนว่าสิเกิดต่อกันบ่ คิดว่าสิมีอยู่เนาะ นี่ครับ ก็สิว่าจั่งซั้น
เอาอยู่ที่
เก็บภาพก่อนบ่
ก่อนนี้เด้อ เห็ดเกิดหลายอยู่ดอก มาแล้วจ้ะ มาแล้ว โอ้ย หวาย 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 นั่นนะ นั่น
โอ้ย
เก็บสาวฝนเด้อพี่จ้ะ สุดยอดมาสร้างเนาะ
ครับ
รอบแท้บ่ แท้ทุกรอบนะ ว่าแต่ออก
แม่นครับ
เห็ดก็อย่าเกิดแฮงเลย หาฝนเลย แต่ฝนมาซ้อม ฝนมื้อใดก็ฝนตก ฝนตก
ดอก
เอ้ย งามคัก สำหรับที่ผู้ทักเข้ามาอยากได้เห็ด สาวฝนก็บ่ได้ขายส่งนะปีนี้นะ
แม่นครับ
ถ้าอยากได้ก็ไปเอานำพ่อส่องป่าเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าเห็ดเฮาเอาไปหั่นจ้ะ
ปีนี้ก็มาตามเห็ดสวยๆงามๆให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่หรือว่าเอฟซีเฮาได้รับชมเนาะสาวฝนเนาะ
จ้า ขาวๆ มาคักมาโพดมาโพดเนาะ ถืกฝนละงะเบิดเห็ด เอิ้ด จุ่มใหญ่เลยเนาะ เออ พอแล้วโงกมันนี้นะ
แม่นครับ เหลืองแจ่มใสในเด้อครับนี่ <laughs> แต่ว่าครับ เบิ่งสถานการณ์
สวยเลยเนาะ
แม่นครับ
ผึ้งแดง มาเด้อสร้างมาเด้อ
ไปเลยบ่ แน่ ผึ้งแดง
ไหน
ต่อหน้าพุ่นเด้ เห็นบ่
เป็นแดง
พี่ดี พี่ดี แม่นหยัง
โอ้
ในกระตาแม่นหยัง
โอ้
ฮะ ใช่เหรอ โอ้
ย เรียบร้อยจ้า
มามื้อนี้เป็นจั่งใด
มาแล้วบัดนี้ โอ้ เพิ่นพาได้เกิดเนาะ
เลาะไปเรื่อยๆเด้อครับผม ค่อยบ่ายค่อยค่ำหมดแล้วจั่งสิงัวอวยเนาะ เพราะว่าขึ้นมาก็สายเติบอยู่ครับ ถ้าลุ้นถ้าติดตามเบิ่งสิโชคมาส่ำใดเนาะสาวฝนเนาะ
จ้า โอ้ย งามงามงาม
ข้างหน้าแม่นหยัง ไป
ผึ้งแดง
ฮะ ผึ้งแดง ผึ้งแดง เอาดอกนี้ก่อนครับ
นี่ ไปหาดอกใหญ่แล้วเนาะ
ไป นำทางไปเลยเด้อ นี่ครับ เอาดอกนี้ก่อนครับ
โอ้ย นี่ได้กระสัง สิหลายอยู่ตัว
ไป พี่ครับ เอาดอกพี่ครับ
โอ้ย จ้า เห็นดอกไม้ไปเรื่อย
ดี เอา ใส่เจ้าเห็นมัน
นี่ดิ
มา เอา
เห็นดอกใหญ่ๆแล้วเนาะ นี่ ผึ้งน้ำอ้อย พี่ พี่กิน ผึ้งแดงดอกงามจ้ะ ผึ้งแดง
มา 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 มา
ทางกลับบ้าน
มา มา มา
เอาเลย สร้างเก็บมาเลย
เอาจักดอก
มีจักดอก
ดอกเดียว
ห่วย พี่ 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 ใจพี่อีก ทางกลับบ้าน ทางกลับบ้าน เอา อุ้ย ลายตาแล้วเนาะ มา มา ไป นำ นำ โอ้ มื้อนี้ ปีนี้คือเปลี่ยนทางเนาะ สีขาวเด้อ เด้อ แต่ข่อยบ่ทันเห็นดิ เอาเลย
เดี๋ยวค่อยปาดตีนทีหลังเนาะ
จ้ะ ค่ำแล้วจ้ะ จ้า สาวฝนพาพี่พาน้องมาสรุปยอดเห็ดมื้อนี้จ้ะ เอ้ย พี่น้อง ขึ้นภูบ่ผิดหวัง หมานคักหมานแน่ ตัวนั้นจะไปปิ้งตำป่น จะเป็นละโงกขาว มื้อนี้ได้ละโงกแดง ละโงกขาว ละโงกส้มมาสั่งเนาะ สุดยอดเลยจ้ะ หมานอลังการเด้อจ้ะ เริ่มขึ้นแล้วจ้ะ จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดให้ด้วยจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้า ถ้าลุ้นในคลิปต่อไปว่าสาวฝนสิมีความอลังการให้พี่น้องเบิ่งบ่จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้า